นั่งสมาธิรักษาศีลโภคทรัพย์จะมาพระเจ้าบอกมันเป็นเหตุให้เกิดโภคทรัพย์ ดังนั้นอยากมีโภคทรัพย์โดยธรรม นะโภคทรัพย์จะเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรม ยศจะเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งมิตรสหายเราจะเป็นผู้มีอายุยืนนาน ตายแล้วเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ นี่คือธรรมะสี่ประการที่ น่ารักใคร่น่าพอใจ น่าปรารถนาหาได้ยากในโลก ต้องเกิดจากเหตุปัจจัยสี่ประการเช่นกัน คือศรัทธาศีลจาคะและปัญญา ต้องมีศรัทธาศรัทธาสัมปทาคือเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และคำสอนของพระองค์ ศีล พระองค์บอกต้องมีศีลห้า จาคะ ทุกครั้งที่มีการให้แบ่งปันโยมต้องวางจิตถูกต้องคือละความตระหนี่เป็นมลทิน ไม่ต้องไปหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่คิดว่าให้ทานเป็นการดี หรือไปทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย หรือคิดว่าโอ้ยสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้เขาไปเถอะ หรือว่าถ้าทำไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจก็ยังไม่ใช่ ต้องละความตระหนี่